เดี๋ยวนี้เรา มาหาอะไรคุยกันดีกว่านะครับ อืมถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยในวัย สามสิบเนี่ยแบบผมเนี่ยหรือว่าวัยแบบ ห้าสิบใช่ไหม หกจะหกสิบเนี่ย ถ้าเราจะบอก คนหลังเราจะเราจะบอกยังไงดีเรื่องสุขภาพนะถ้าเป็นเอาผมก่อนละกันถ้าผมย้อนกลับไปได้นะผมจะบอกว่าดีที่ผมออกกำลังกายตั้งแต่มหาลัย พอมาในช่วงทำงานเนี่ย อาจจะออกบ้างไม่ได้ออกบ้างมันก็ยังพอมีรูปร่างที่ดีแล้วก็ไม่ได้อ้วนมากมันยังพอแบบมีกล้ามเนื้อบ้างมีทรงบ้างอะไรเงี้ยถูกไหมครับซิกแพคมันก็อาจจะไม่ชัดมากอยู่ที่วินัยแต่ว่าเรา ออกกำลังกายตั้งแต่เด็กอ่ะมันก็เลยทำให้เราแบบ ไม่ยากที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วก็มีพื้นฐานความแข็งแรงประมาณหนึ่งถึงมีบางช่วงที่เราทำงานหนักหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยเราก็ยังกลับมาฟิตได้เหมือนเดิมนะครับแล้วถ้าคนที่แบบว่า แบบพี่นัทอย่างเงี้ยไม่ได้ออกกำลังกายเลยหรือว่ายังไงอ่ะมีอะไรจะแชร์น้องๆไหม
คือคือตอน ตอน สมัยเรียนมัธยมสมัยเรียนเอ่อมหาลัยอันนี้เล่นกีฬานะเป็นนักฟุตบอลเป็น เล่นหลายๆอย่างพอมหาลัยมันมีให้เล่นหลายอย่าง แต่พอทำงานปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเหมือนจบเลยเพราะว่า งานมันแบบพองานทำงานโฆษณาเนี่ยงานมันเยอะมากคือเมื่อก่อนยังไม่มีคอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรใช่ไหมใช้มือวาดใช้อะไรพวกเนี้ย โอ้โห ทำแบบบางทีถึงงานมันจะเลิกห้าโมงครึ่งห้าโมงนี้นะแต่กว่าพวกฝ่าย พวกฝ่ายศิลปะพวกฝ่ายออกแบบพวกเนี้ย มันทำงานถึงสามทุ่มอย่างเงี้ย คือทำดึกแล้วบางทีแบบทำไม่ได้นอนอดหลับอดนอน แต่สิ่งที่ได้มาก็แค่อะไรพนักงานดีเด่นประมาณนั้น
พนักงานดีเด่นเงินเดือน
มันไม่ได้ทำอะไรเงินเดือนก็ไม่ได้ขึ้นเลยนักหนาแต่ข้อดีก็คือเราทำงานบริษัทใหญ่อะเป็นบริษัทคนจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยอ๋อแต่เอียอะไรพูดง่ายเยอะ เยอะมาก แต่เอียเยอะมากแต่ว่า
แล้วมีอะไรจะบอกน้องๆไหมว่า ยังไงออกกำลังกายมันยังไงสำหรับตัวเองก็คือ
คือทำงานเนี่ยจนลืมออกกำลังกายเลยกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าลืมอ่ะลืมลืมนึกไปเกี่ยวกับการออกกำลังกาย
ย้อนเวลากลับไปได้อยากจะแก้ไขยังไง แนะนำยังไง
คือถ้าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยสมัยตอนที่เรายังทำงานอยู่นะจริงๆอ่ะ บางคนบอกไม่มีเวลาเนี่ยถ้าหาจริงๆอ่ะเวลามันมี สาเวลาแค่ชั่วโมงหรือสองชั่วโมงอ่ะแทนที่เราจะไปดูหนังหรือไปเที่ยวกับเพื่อนไปทำอะไรไร้สาระเนี่ยถ้าเรามาออกกำลังกายเพื่อตัวเราเองเพื่อที่จะได้มีแรงทำงานต่อมีแรงหาเงินต่อหรือมีแรงใช้ชีวิต ประมาณนี้การออกกำลังกายเนี่ยทำให้สมองเราแบบ ที่สำคัญคือมันไม่เสื่อมเร็ว
พี่เริ่มออกกำลังกายอายุเท่าไหร่
ออกจริงๆเลยเนี่ยคือเริ่มมาวิ่งนี่แหละคือตอนนั้นอย่างว่าพอทำงานมาสามสิบกว่าปีโอ้โห น้ำหนักอยู่ที่เก้าสิบกว่าโลอ่ะแล้วพอน้ำหนักช่วงนั้นอ่ะ โรคร้ายเข้ามาเยอะมากตั้งแต่เริ่มแต่เป็นเกาต์เลยจนมาถึงเราเรื่อยตีบ
อายุเท่าไหร่พี่เริ่มเริ่มออกกายอายุเท่าไหร่สั้นๆเลยสรุป
เริ่ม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 มาทีเนี่ยคือประมาณห้าสิบสองห้าสิบสามละ
เริ่มออกตอนห้าสิบสองถ้าย้อนกลับไปได้พี่
เอ่อแบบจริงจังเลย
พี่จะออกตอนอายุเท่าไหร่
โอ้เรื่องทำงานจริงๆมันจริงๆอ่ะตอนที่เรียนมหาลัยแล้วมาทำงานอ่ะ มันควรจะเริ่มแบบออกกำลังกายมาต่อเนื่องจะดีกว่าคืออย่าทิ้งอ่ะอย่าทิ้งดีกว่า
อ๋อ อ่าโอเค
ประมาณนั้น
พี่นาเขาจะพูดยาวๆนิดนึงนะเดี๋ยวผมสรุปให้ท่านสั้นๆละกันนะฮะก็คือถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยเขาอยากจะออกกำลังกายให้เร็วกว่านี้ นะพอออกตอนอายุมากๆแล้วมันไม่ค่อยทันถูกไหม
ใช่
ร่างกายต่างๆแต่ก็ยังแข็งแรงขนาดเนี้ย
กล้ามเนื้อเพิ่มลำบากมาก
กล้ามเนื้อเพิ่มลำบากนะฮะจริงๆมันเพิ่มได้นะแต่มันต้องแบบวินัยต้องแบบ
ใช่มันมันลำบากนิดนึงเพราะว่ามันไม่เหมือนกับตอนอายุยี่สิบกว่าสามสิบ
อืม
อันนั้นน่ะกล้ามเนื้อมันยังขึ้นได้นะโอ้โหแต่นี่จะหกสิบแล้ว
เอามาแชร์นี่คือวัยเกษียณแล้วนะนี่คือไม่ทำงานละนะครับก็คือกินบุญเก่าละนะฮะอันนี้คือยังทำงานอยู่แต่ถ้าย้อนไปได้เราก็ไม่เสียใจนะที่เรา ออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ปีสองผมบอกปีสองอันนี้ออกตอนห้าสิบถูกไหมฮะ คือเราสามารถออกกำลังกายไปพร้อมๆกับการทำงานได้นะฮะหลังเลิกงานเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ ผมไม่ได้ทำงานเทรนเนอร์นะจริงๆผมทำงานอย่างอื่นแต่ว่าทุกอย่างทุกงานที่ผมทำเนี่ย จะธุรกิจส่วนตัวหรือว่าจะงานประจำเนี่ยผมก็จะเล่นออกกำลังกายทุกครั้งหลังเลิกงาน มันเหมือนปลูกฝังเป็นนิสัยของเราเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบบค่อยๆหาเวลาออกกำลังกายเริ่มจากพาหมาไปเดินก็ได้ เดินสวนก่อนค่อยๆเดินค่อยๆทำอะไรนะครับแล้วก็มันจะค่อยๆดีขึ้นเอาแบบเอาให้มันลดความเครียดดูก่อน นะครับอันนี้คือนานๆเขากลับมาเพราะว่าหลังจากที่ไปวิ่งร้อยโลแล้วเขาเป็นรองช้ำไงนะฮะร่างกายมันก็จะ recovery หายเร็วช้าอยู่ที่คนนะครับอ่าผมก็วิ่งมาผมก็มีแผลเหมือนกัน นะครับ สองสาม วันก็ดีขึ้นแต่ผมพักอาทิตย์หนึ่งเลยแล้วค่อยมาเริ่มใหม่กันนะครับมีอะไรจะฝากไหมแบบ น้องๆอยากออกกำลังกายมีรุ่นพี่มีแนะนำอะไรไหมครับ
คือตอนแรกเนี่ยคือใจรักก่อน ตอนแรกเนี่ยคือใจรักก่อนว่าเออและอย่างหนึ่งเป้าหมายที่สำคัญที่สำคัญคือเป้าหมายเลยว่าเราจะเอ่อทำเพื่ออะไรนะครับพอทำปุ๊บแล้วเราก็ตั้งเป้าหมายคือพูดง่ายๆว่าตั้งตารางเลยอะจัดเหมือนตารางชีวิตเลยแหละประมาณนั้น
อ่า ทำอะไรต้อง
ทำเป็นตารางชีวิตเลยคือทำอะไรต้องต้องมีระเบียบวินัยใช่ตรงนั้นเลย
ต้องมีระเบียบนิดนึง
คือจัดตารางไว้เลยว่าวันนี้ทำงานทำงานเสร็จปุ๊บเสร็จกี่โมงแล้วก็จะออกกำลังกายสัก เอ่อชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเนี่ยก็ว่าไป เขาบางคนอ่ะสมัยเนี้ยยิ่งอะไรนะคอนโดใช่ไหมเขาจะมีคอนโดพวกเนี้ยเขาจะมีฟิตเนสอยู่เลิกงานกันมาปุ๊บเข้าฟิตเนสก่อนเลยอะไรประมาณนั้นแหละอืม
โอเคนะฮะเดี๋ยวอีกห้านาทีผมจะสอนละนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพี่เล่าสู่น้องฟัง ละกันนะครับก็เป็นเพื่อนต่างวัยที่เจอกันเพราะออกกำลังกายเนาะ
ก็เรียกว่าแชร์ประสบการณ์มากกว่า
แชร์ประสบการณ์นี้เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเรามารู้จักกันเพราะงานวิ่งถูกไหมครับอ่าเพราะว่าชอบเหมือนกันเราก็เลยชวนกันมาออกกำลังกายนะครับอายุไม่สำคัญอยู่ที่เป้าหมายแล้วก็สุขภาพเนาะเอาแค่นี้แล้วกันบ๊ายบาย
เพราะการออกกำลังกายนี่แหละ ใช่ โอเค